ขอบคุณมากครับ ต่อไปท่านสุดท้ายในกลุ่มนี้ท่านปริญญา วงษ์เชิดขวัญครับเชิญ ขอเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาครับผมปริญญา วงษ์เชิดขวัญสมาชิกวุฒิสภา ด้านการศึกษานะครับจากจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ประเด็นที่ขอสงวนคำแปรยติไว้นะครับก็ เรา ในส่วนของการคณะ กรรมาธิการสามัญประจำวุฒิสภานะครับ จำนวน 21 เราจะขอเพิ่มเป็น 22 คณะนะครับ เนื่องจากประเด็นหลักๆเลยครับก็ในส่วนของ คณะกรรมาธิการการศึกษาและการอุดมศึกษานะครับที่ ในจากร่างนะครับก็จะเอาเข้ามารวมกันนะครับเป็นชื่อว่าคณะกรรมาธิการ การศึกษาการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับ ประเด็นสำคัญเลยครับที่อยากจะให้มีการแยก2คณะนี้เกิดขึ้นมานะครับเพราะว่าการศึกษาของประเทศไทยนะครับในปัจจุบันเนี่ยมีปัญหามากมายเลย เราไม่สามารถทำให้ประเทศเราขับเคลื่อนก้าวหน้าไปสู่แข่งขันในสังคมระดับอาเซียนได้นะครับสมัยก่อนเนี่ยเราเป็นเบอร์ต้นๆของ ในกลุ่มชาติอาเซียนด้วยกันเลยนะครับที่มีความสามารถกิจกรรมทางด้านภาษาที่ดีมากปัจจุบันเราเริ่มถอยลงมาเรื่อยๆครับทั้งผลสัมฤทธิ์ต่างๆอย่างเช่นที่เป็นผลสัมฤทธิ์สากลนะครับตัว ประเมินจากตัวพิซซ่านะครับ เราเริ่มด้อยลงมาเรื่อยๆครับ จะกลับกลายเป็นล้าหลังกว่ากลุ่มประเทศด้อยพัฒนาด้วยครับ สิ่งหนึ่งครับว่าหากเราเห็นความสำคัญของการศึกษาจริงนะครับ การศึกษาเนี่ยมันมีแบ่งหลักๆหลายสองอย่างสำคัญตามคณะกรรมาธิการคือ ทางด้านขั้นพื้นฐานนะครับที่จะเป็นส่วนของการศึกษาทั่วไปนะครับหรือว่าอีกด้านหนึ่งก็คือด้านอุดมศึกษาที่ในระดับมหาวิทยาลัยนะครับ เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับว่าในส่วนของกรรมาธิการทางด้าน ในส่วนเราเทียบเคียงกับระดับกระทรวงนะครับกระทรวงศึกษาเองนะครับเราจะมีหน่วยงานในสังกัดโรงเรียนมากมายนะครับ ที่อยู่ในสังกัดนะครับมีทั้ง โรงเรียนเอกชนนะครับโรงเรียนสังกัดสพทนะครับซึ่งเป็น มัธยมศึกษาประถมศึกษาและอนุบาลด้วยนะครับหรือว่าจะเป็นตอนนี้เขามีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ซึ่งเป็น มาจากกศน.เดิมนะครับ หรือว่าจะเป็นโรงเรียนเอกชนเนี่ยเราแยกย่อยกระทั่งโรงเรียนเอกชนในระบบและนอกระบบนะครับทุกท่านรู้ไหมครับว่าหลายคน จากที่ผมทำงานทางด้านการศึกษามาโดยตลอดนะครับหลายท่านไม่รู้เลยครับว่าโรงเรียนเอกชนนอกระบบเนี่ย มาจากที่ไหนเขาเข้าใจว่าเป็นกศน.ครับ ถึงแม้ผู้ใหญ่ไม่เคยให้ความสำคัญกับโรงเรียนเอกชนนอกระบบนะครับแต่เอกชนนอกระบบนะครับช่วยพัฒนาประเทศชาติได้อย่างมากมายนะครับแต่เขาก็ไม่เคยมีใครไปเยียวยาเขาเลยนะครับ งบประมาณต่างๆนานาไม่เคยจัดสรรให้กับโรงเรียนเอกชนนอกระบบโรงเรียนเอกชนนอกระบบยกตัวอย่างอย่างเช่นโรงเรียนกวดวิชานะครับโรงเรียนบริบาลโรงเรียนเสริมสวยโรงเรียนภาษาหรือโรงเรียนสอนขับเครื่องบินแต่ละคนดูแลตัวเอง 100% เลยครับ ถามว่าปัญหาที่เกิดขึ้นต่างๆเวลาเขาจะเรียกร้องเขาจะมาให้หน่วยงานรัฐสนับสนุนเนี่ยครับก็ แทบไม่มีใครจะรับฟังอาจจะรับฟังครับแต่ไม่สามารถช่วยเขาปรับปรุงหรือว่าช่วย จัดการศึกษาให้เขาหรือว่ามาช่วยผลักดันในส่วนงบประมาณให้เขาได้แต่อย่างไรเลย ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นที่ผ่านมานะครับในช่วงโควิดที่ผ่านมาเขาให้โรงเรียนละ 5,000 บาทครับ โรงเรียนเอกชนหลายๆโรงครับยกตัวอย่างโรงเรียนนอกระบบเนี่ยจาก 10,000 กว่าโรงเหลือ 7,000 กว่าโรงเพราะเขาไปไม่รอดแล้วครับและถูกกล่าวหาว่า เป็น ภาคธุรกิจหาผลกำไรซะมากกว่าแต่ถามว่ากลุ่มพวกนี้ครับเป็นกลุ่มที่เขาขับเคลื่อนประเทศชาติมาโดยตลอดนะครับ มาทำให้ประเทศชาติเราโดยไม่ต้องเสียงบประมาณเลยครับเขาสร้างบุคลากรสร้างกลุ่มวิชาชีพให้เกิดขึ้นมาได้นะครับโดยใช้หลักสูตรระยะสั้นที่เขาทำนะครับ3 เดือน 6 เดือนเรามี นักการศึกษานะครับเรามี ทางด้าน บุคลากรนะครับที่มี skill ทางด้านวิชาชีพเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นจากกลุ่มพวกนี้ครับแล้วสร้างชื่อเสียงระดับโลกก็เช่นเดียวกันนะครับ ถามว่าในส่วนของกรรมาธิการของเราเนี่ยสามารถไปช่วยอะไรเขาได้มากไหมครับจริงๆช่วยได้มากเลยครับแต่เราไม่เคยมองความสำคัญให้กับเขาเลยและณวันนี้เราบอกว่าเราจะเอามารวมกับการอุดมศึกษาด้วยการอุดมศึกษาของเราที่เราเห็นเลยครับคือเขาเป็นการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เราไม่เคยเห็นค่างานวิจัยและนวัตกรรมที่แท้จริงที่เกิดขึ้นมาครับเรารู้แค่ว่ากระทรวง อุดมศึกษา เป็นกระทรวงที่กำกับ ดูแล ระดับมหาวิทยาลัยทั้งรัฐและมหาวิทยาลัยเอกชนนะครับซึ่งมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐเนี่ยมี 25 แห่ง เอกชนมี 75 แห่งถามว่าเราอาจจะดูภาพนี้ว่ามันดูน้อย เลยยกเข้าไปรวมกับ การศึกษาซึ่งการศึกษาเนี่ยทั้งขั้นพื้นฐานนะครับมี กลุ่มนักเรียนนะครับทั้งหมดเลยกว่า 10 ถึง 20 ล้านคนนะครับที่อยู่ในระบบการศึกษาปัจจุบันนะครับมีทั้งแยกย่อยทั้งตั้งแต่อาชีวะนะครับหรือว่าจะเป็นโรงเรียนทั้งของ กิจการอื่นๆนะครับที่จะเป็น ของวิทยาลัยพละศึกษานะครับหรือว่าจะเป็น โรงเรียนดุริยางค์ของหน่วยสังกัดทหารอะไรต่างๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็อยู่ในหมวดของการศึกษาทั้งหมดเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนในของมหาวิทยาลัยที่เราเห็นเลยครับว่าเมื่อเราเอากรรมาธิการเข้ามาทั้งหมดวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมถามว่าถ้าหากท่านสามารถให้ทุก หน่วยงานนะครับสามารถ พัฒนาทางด้านนวัตกรรม ขึ้นมาได้วิจัยขึ้นมาได้จริงนะครับถามว่าจริงๆแล้วมันเป็นโครงสร้างที่ค่อนข้างใหญ่กับการที่เราเอา2กรรมาธิการทั้งการศึกษาแล้วก็นวัตกรรมเข้ามารวมอยู่ด้วยกันนะครับของอุดมศึกษาการศึกษานะครับ เหตุผลอีกประการหนึ่งครับถ้าหากว่าณตอนนี้คงแก้อะไรไม่ได้แบบที่ ของหลายๆท่านขอนำเสนอ แปรยติเข้ามาครับว่า ให้เป็น22กรรมาธิการณปัจจุบันคงได้แค่21กรรมาธิการตามที่ท่านได้มองกันไว้แล้วครับเดี๋ยวหลังจากโหวตนี้เราจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันก็เป็น21กรรมาธิการตามนั้นเท่านั้น หากมันเป็นตามนั้นจริงครับผมขออีกเรื่องเดียวคือ การที่ท่าน ในแบบร่างครับที่บอกว่าในส่วนของข้อ 89 นะครับกรรมาธิการสามัญประจำวุฒิสภา ข้อ 78 วรรค 2 รวมทั้งกรรมาธิการวิสามัญตามข้อ 81 และข้อ 82 อาจตั้งคณะอนุกรรมาธิการได้ไม่เกินคณะละ 3 ผมขอสงวนคำไว้คือ อยากให้ท่านไม่จำกัดนะครับอยากให้ท่านโดยไม่ต้องกำหนดจำนวนคณะครับ เพราะหลายๆเรื่องหลายๆอย่างนะครับอย่างน้อยเมื่อท่านบังคับให้เขามารวมกัน เช่นกรรมาธิการการศึกษากับอุดมศึกษาของผมเองก็ตาม ที่ เข้ามาแปรยติในครั้งนี้เรามองว่าเมื่องานมันจำนวนมากแล้วจริงๆเนี่ยอยากให้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมาธิการเองในการตัดสินเองว่า ควรจะมีกี่คณะอนุกรรมาธิการ ผมยกตัวอย่างเลยครับถ้าเป็น ต้องรวมการศึกษากับ อุดมศึกษาเข้าร่วมด้วยกันจริงนะครับ อนุหนึ่งก็คือสปท.อันหนึ่งก็โครงสร้างก็ใหญ่มาก อีกอันหนึ่งทางด้านการศึกษาเอกชนแล้วก็ นอกระบบ ไหนจะ การอุดมศึกษาการวิจัยนวัตกรรมถามว่าสุดท้ายแต่ละงานเนี่ยครับเราก็คงไม่สามารถพัฒนาให้ได้ขับเคลื่อนได้อย่างจริงจังนะครับเพราะความการศึกษาของไทยเนี่ยมันเป็นเรื่องเร่งด่วนนะครับผมว่าเร่งด่วนพอๆกับเศรษฐกิจแต่การที่จะทำให้เศรษฐกิจดีได้ครับเราสร้างคนก่อน ถ้าเกิดว่าคนมีการศึกษาที่ดีนะครับเราเอาใจใส่ทางการศึกษาแล้วก็มาช่วยกันพัฒนาประเทศชาติจากการศึกษานะครับก็จะทำให้ ประเทศของเราเนี่ยครับมีขีดการแข่งขันที่ดีขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ก็จากโครงสร้างที่วางไว้นะครับก็ ขอเรียนท่านประธานเพียงเท่านี้ครับก็อยากให้มีการ ปรับแก้นะครับให้เป็น22กรรมาธิการหรือไม่ก็เป็นอนุ ไม่จำกัดคณะนะครับขอขอบคุณมากครับ